สวัสดีครับกลับมาปะกับพ่อขวัญวันนี้ก็จะปะมาเนี่ย ยำดอกขจรครับผม เริ่มกันเลยครับ น้ำตาลครับใส่มาเลยครับพริกเผา ผงนัวครับใส่เลย ใส่หลายครับหลาย น้ำปลาครับน้ำปลากะกะเอาเลยครับ ใส่อีกครับเค็มมะนาวครับใส่ก่อน แล้วก็ หมูสับครับเอาไป ลวกน้ำ ครับตัวนี้พริกซอยครับใส่เลย น้อยหนึ่ง นี่กะกะเอาเลยครับ ใส่ดอกขจรครับนี่ใส่เลย ครับไปจัดจานกันดีกว่าครับผม ยำดอกขจรเรียบร้อยกินได้